ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมมิสเตอร์ Sin นะฮะกับ game เทนชู เฮ้ยไม่ใช่ เอาเอาเอา กับ game บาซาร่าครับผมบาซาร่าภาคสองนะฮะ ของ PlayStation สอง นะครับผม ก็วันนี้ มาอยู่กับโปรเจกต์นี้นะฮะก็อยู่กันประมาณ ก็ไม่รู้จะถึงสิบ part หรือยี่สิบ part ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องเอากดผิดกดผิด โอเค เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันนะฮะ อ่าครับ โอเคตัวละครที่ผมจะเล่นเอาเป็นใครก่อนดีครับ ซานาดะยูคิมุระนะฮะกับกับเอ่อ Date Masamune นะฮะ เอ่อคนนี้จำชื่อไม่ได้ครับคนนี้คือ Ninja โอเคเราเล่นพระเอกของเราก่อนดีกว่าเลยครับผมใครพระเอกกันแน่วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าเล่น Date Masamune หรือว่าบาเซบุเนะก็ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะโอเคเราไปลุยกันเลยครับ อ่า ระดับนี้หรือระดับนี้อันแรกก่อนละกันนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นนานนะฮะ
覚悟はいいか、魔王のおっさん。先の戦にて。
魔王織田信長との決戦に向け。
โอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ด่านแรกเรามาเจอกับโอ้โหมาเจอกับยูคิมุระนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอดูท่าก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค โอเค โอ้ดาบมีเล่มเดียวนะฮะมีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเงินมีเท่าไหร่ครับศูนย์บาทโอ้โหเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บ โอเคใช้ได้ฮะ ก็พร้อมกันแล้วนะฮะไปลุยกันเลยครับ อืม มาเลยดีกว่า โอ้อะไรเนี่ย
魔王目当て。
เอาเลยเว้ย
魔王を前に本意じゃねえが、
เฮ้ย มา
縁深さを恨む。
โอเค let's go เข้ามาเลยพวกแก นี่นะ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 นี่นี่ย่อเจอท่านี้หน่อยไหมย่อนี่แน่เป็นไงล่ะ นี่นะนี่นะเฮ้ยย่อฮึดฮึดฮึดย่อน่า เฮ้ยย่อฮึดฮึด นี่แน่นี่แน่ นี่ นี่ลิ้มรสไปซะ ดาบแห่งมังกรตาเดียวนะเฟ้ย อืม ประตูแห่งศักดิ์สิทธิ์
あんたも本能寺へ行くんだって。
เปิดให้ข้าแล้วสินะ อ่ามา
あいにく俺の目的も同じでね。
น้ำเต้าปูปลา จัดมันเลยครับพี่ อ่าฮะ ฮึด ฮึด มาครับกล่องท้องกล่องท้อง ไม่เอา นี่พวกธนูเอ๋ย นี่พวกเจ้ามันอ่อนแอ อ่อนหัดซะจริง ทำไรข้าผู้นี้ไม่ได้หรอก มังกรตาเดียว แห่ง แห่งอะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> ชิบหายแล้ว มา มาเลย เข้ามาเลย เข้ามา เข้ามาซะ นี่แน่ อย่าเพิ่งโมโห ซานาดะยูคิมุระ เดี๋ยวข้าไปหาเอง
こんなもんじゃねえ。熱くさせてくれよ。
เฮ้ยบ่นซะจริงนั่นนายเนี่ย ฮึดจ่อฮึดจ่อฮึดนี่นะนี่นะ เฮ้ยย่อ โดนท่านี้งอนเป็นไงนี่นี่นะ เอาไปอีกนี่ย่อนี่ องเล็บพิฆาตฮึดจ่อฮึด เฮ้ยย่อ จะไม่มีเวลาว่างเล่นกับพวกแกแล้วนี่ เฮ้ยย่อฮึดจ่อ ไปเลย ป้องกันข้าไม่ได้หรอก เอื้อเอื้อใครกันเนี่ยนี่นะนี่นะ นี่ไม่มีใครจัดการฉันผู้นี้ได้หรอก เฮ้ยนี่แน่ ประตูเปิดให้ข้าแล้วเฮ้ยย่อ
撃たれた。
ฮึ
聞いたぜ。
ชัยชนะครั้งนี้ต้องเป็นของข้าแน่นอน เป็นไปไม่ได้หรอก ผมแปลมั่วนะไม่ต้องสนใจแล้ว ไม่ยะ เฮ้ยย่อ ฉันมาแล้ว นั่นใครกันนะเอื้อ อะไรกันวะ เฮ้ยอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่ จัดการยุคิมุระซะ อย่าอย่าอย่านี่แน่เจอหน่อยเป็นไงพวกแกนี่แน่ อ่าเก็บของแป๊บ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เก็บของ ไปไหนครับ มานี่ก่อนแป๊บนึง นี่แน่พวกเวน นะฮะไปไกลๆได้แล้ว นี่ ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเจ้านะ ข้าต้องการพบยูคิมุระ เพื่อสังหารสงครามในครั้งนี้ให้ได้ยุติสงครามสักที อ่าประตูเปิดนะครับ จัดเลยครับ นะครับ
必ずや本能寺へたどり着いてみせよう。
อะไรฮะ
貴殿には遮らせん。
ยูคิมุระฮะ
その覚悟に偽りなしか。
มังกรตาเดียว
上等だ。
จะไม่มีวันพ่ายแพ้ให้พวกเจ้าหรอก นี่แน่ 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 เอาไปกินอีก ย่อยย่อ เป็นไงล่ะ นี่
待った待った待った。この街道は戦が要、我が隊に渡していただこう。真田隊、いざ進撃。進め、
นี่มันอะไรกันอีกวะเนี่ย
街道を落としてみせようぞ。
ฮะ ฮะ ตายไปซะ ย่อ เฮ้ย ย่อ ย่อ ฮึด ย่อ ฮึด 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 ย่อ เฮือ
行かせねえ。
เอาไปกิน
のし
นี่แน่
が行く。
อะไรอีกแล้วเนี่ย นี่มันอะไรกัน พวกแกจะไปไหน มานี่ ไปไหน เอากำ กำแล้ว มา มองกันตรงนี้แล้วกัน ไม่ให้พวกแกผ่านไปได้หรอก นี่แน่ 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 เฮ้ยอ่ะ มาสิ ออกมา ข้าผู้นี้ อ้าว คาซีนครับ เอาเปิดประตูสองแล้วชิบหายแล้วฮะ อ้าว กำแล้วครับ ตอนนี้ อะไรกัน อย่าเพิ่งไปดิ
けさせてもらうぜ。
พวกนายก็ขวางซะจริงๆนะ ฮะ พวกแกเนี่ยฮะ นี่แน่ ออกมาสิ ออกมา แน่ก็เข้ามา เข้ามาเลย นี่แน่ นี่แน่
けてんのか？
เฮ้ยย่า มา มาอีก เข้ามาอีก
橋を架けよ。
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
させぬぞ。
นี่แน่ นี่แน่ นี่ ไหนว่าประตูแม่งไม่เปิด เปิดมาอีกดิ แม่ก็เปิดมาอีก เออ เปิดมา เปิดมาให้หมดเลย อ๋อ เฮ้ย มีสะพานด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ
心を持て。必ずや
ฮะ โอ้โห ออกมานะ สองด้านเลย
開門せよ。
โอ้เฮ้ย มันอ้อมได้นี่หว่า ชิบหายแล้ว อ้าว อ้าว กำ กำ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห สามประตู โอ้โห ชิบหาย ชิบหายแล้ว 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 ไม่ ไม่ให้ไปหรอก มาดิ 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 นี่แน่ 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 เออ อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห สองด้านเลย ไอชิบหาย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะไปเอาไหวแล้วเนี่ย ไอ้พวกเวน มาเลย เฮ้ยหย่อเฮ้ยหย่อ นี่แน่ เข้ามาอีก เข้ามาอีก ฉันเฝ้าหน้าประตูเลยละกัน มา มา มาเลย นี่แน่ อวดดีนักใช่ไหม นี่ เฮ้ย ผ่านไปได้แล้ว เฮ้ยหย่อเฮ้ยหย่อเฮ้ย ไปไหน ไปไหน ฮะ โถ่เว้ย ศึกจะล้มแล้ว ไม่จริง ไม่ ไม่นะ ฉันต้องชนะ ฉันต้องชนะ จะบอกให้ ฉันนี่แหละจะเป็นฝ่ายชนะเอง จะเข้าไปทำไมนักหนาฮะ นี่แน่ ฮะ ฮะ นี่ โอ้ย เฮ้ย กำ หมดแล้ว หมดแล้วหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม ฮะ เออ จบสักที ตายเรียบเลย จะมีอะไรอีก นี่ มาตัดสินกันเลยซานาดะยุคิมุระ นี่แน่ ย้าย เจอท่าไม้ตายของข้าซะ นี่แน่ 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 ปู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  อืม มาแล้วสามดาบพิฆาต นี่ยอเฮ้ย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 ยอ เฮ้ยเฮ้ยยออุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ พลังแสง ซุปเปอร์ย่าไง รู้จักไหม นี่แน่ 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 เฮ้ยยอ นี่เฮ้ยเฮ้ยยอเฮ้ยยอเฮ้ยยอ เฮ้ยยอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอเฮ้ยยอนี่น่ะนี่แตกไปซะ นี่เจ้าจงยอมแพ้ซะซานาดะยุคิมุระแกแพ้แล้ว แกแพ้ฉันแล้ว แกแพ้แล้วบอกให้ อุ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยนี่พลังอะไรกันเออนี่แน่
なぜ本気を出さねえ。長篠で負った傷か。
うん。
し、しゃあねえ。
โอเค ก็จบไปอีกแล้วนะครับ สำหรับ part ที่หนึ่งสำหรับเอ่อตัวละครของซานาดะ เออไม่ใช่ดิ Date Masamune นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะฮะ ว่า part นี้ก็พากกันมาเหนื่อยมากฮะ <laughs> โหเลเวลหกเลยครับ แป๊บเดียวฮะ เจอกันใหม่ part หน้าครับผม